はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงตัว Event Spring หรือก็คือกิจกรรมฤดูใบไม้ผลิของปี สองพันยี่สิบสาม นี้กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็เริ่มจากอย่างแรกก็คือจะเป็นส่วนของตัว Task หรือก็คืองานนั่นเองนะครับ ซึ่งงานของกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะมีทั้งส่วนของ Daily Weekly แล้วก็ Limited กันด้วยนะครับ ก็เริ่มจากส่วนของ Limited ก่อนก็แล้วกันนะสำหรับตัวงาน Limited นะครับ ก็เริ่มจากงานตัวแรกสุดเลย ซึ่งอันนี้ผมจะขอเรียกว่าเป็นงานที่ หนึ่งขีดศูนย์ นะครับ คือมันจะเป็นงานที่จะเป็นการปลดล็อกต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งงานที่ หนึ่งขีดศูนย์ อันนี้นะครับ มันจะเหมือนกับเป็นบทนำที่จะแนะนำให้เรารู้จักกับ เอ็น พี ซี ของกิจกรรมในครั้งนี้ ก็คือจะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ชังดี้เพื่อเป็นการผ่านในเรื่องของตัวงานตัวนี้นะครับ คือขอแค่เข้าไปคุยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้ว ส่วนของรางวัลก็คือจะเป็นแต้ม Seasonal Point สองพัน แต้ม แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี อีก หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็เมื่อทำงานตัวนี้เสร็จปุ๊บ ก็จะปลดล็อกงานที่ หนึ่งขีดหนึ่ง ออกมา ซึ่งงานที่ หนึ่งขีดหนึ่ง นะครับ จะให้เราเดินทางไปยังตำแหน่ง guide mark ของตัวงานตัวนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะพาเราไปรู้จักกับตัว Mischief Symbol นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Mischief Symbol เนี่ยในครั้งนี้ก็คือจะเป็นแบบอ่าเหมือนกับเป็นต้นไม้เป็นต้นซากุระนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆทั่วไปก็สามารถไปตามหากันได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยขอแค่ไปสำรวจตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลก็คือจะเป็น สามพัน Seasonal Point แล้วก็ สองพัน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นการปลดล็อกงานที่ หนึ่งขีดสอง มา ซึ่งงานที่ หนึ่งขีดสอง นะครับ จะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปกำจัด monster ที่มีการติดสัญลักษณ์ของกิจกรรมในครั้งนี้ทั้งหมด สามสิบ ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่จำกัดพื้นที่เลยนะ ไม่มีการจำกัดพื้นที่ ไม่มีการจำกัดเลเวลของ monster แล้วก็ถ้าหากเจอเป็นแรปปี้ของกิจกรรมเนี่ยก็นับเป็นการผ่านเงื่อนไขของตัวกิจกรรมตัวนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็ของรางวัลก็จะเป็น ห้าพัน Seasonal Point แล้วก็ สามพัน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นการปลดล็อกงานที่ หนึ่งขีดสาม ออกมา ซึ่งงานที่ หนึ่งขีดสาม นะครับ จะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราผ่านตัว Trial ซึ่งจะเป็น Trial จากที่ไหนก็ได้เลยนะครับ ขอแค่ผ่านมาทั้งหมด สาม ครั้ง แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เรากลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ชังดี้เพื่อเป็นการจบงานตัวนี้นะครับ ส่วนของรางวัลก็คือจะเป็น ห้าพัน Seasonal Point แล้วก็ สี่พัน อี เอ็กซ์ พี อ่ะนี่คือ สี่ งานแรกที่แบบเป็นงานต่อเนื่องกันมานะครับ แล้วก็เป็นสี่งานของกิจกรรมในครั้งนี้ที่เราสามารถทำหลายตัวละครได้ ก็คือสี่งานนี้เนี่ยมันจะเป็นงานที่แยกกันทำแบบรายตัวละครได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถรับของรางวัลซ้ำได้ด้วยสำหรับใครที่ทำงานชุดนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็สามารถไปทำตัวละครตัวอื่นได้นั่นเองนะครับ และหลังจากที่เราทำงานชุดนี้เสร็จแล้วนะครับ สักหนึ่งตัวละครเนี่ยมันก็จะมีการปลดล็อกงานที่จะมีสาระแบบเป็น Infinity ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นงานที่เราสามารถทำวนซ้ำเรื่อยๆได้ ซึ่งสำหรับงานวนซ้ำในครั้งนี้นะครับ ก็เริ่มจากงานตัวแรกก็จะเป็นงานที่ให้เราไปกำจัด monster ที่มีการติดสัญลักษณ์ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ หรือว่าจะเป็นตัวฟูรุรุแรปปี้ก็คือแรปปี้ของกิจกรรมในครั้งนี้ก็ได้ แล้วกำจัดรวมกันเนี่ยทั้งหมด สามร้อย ตัวก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขของงาน Limited ตัวแรกอันนี้นะครับ ซึ่งของรางวัลก็คือจะเป็น ห้าพัน Seasonal Point แล้วก็ ห้าพัน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เมื่อทำเสร็จปุ๊บก็จะมีการปลดล็อกงานตัวนี้ออกมา ซึ่งงานที่ สอง ก็จะเป็นงานที่จะให้เราไปกำจัด R Rare Enemy ที่มีการติดสัญลักษณ์ของกิจกรรมทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตัว Rare Enemy เนี่ยก็คือเป็น monster ที่แบบเป็นตัวสีเงินกับสีทองนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็น monster ตัวไหนก็ได้ จะเป็นบล็อกก็ได้นะครับ คือขอแค่กำจัดมาแบบ แปด ตัวก็พอแล้ว ส่วนของรางวัลก็จะเป็น หกพัน Seasonal Point แล้วก็ หมื่น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ถัดมาก็จะมีการปลดล็อกงานที่ สาม ซึ่งงานที่ สาม อันนี้นะครับจะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เรากำจัด Enhanced Enemy ที่มีการติดสัญลักษณ์ของกิจกรรมทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตัว Enhanced Enemy เนี่ยก็คือ monster ที่มีการติดปรสิตนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับสถานที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือจะเป็นตรงโซนต่อสู้สร้างวิจัยแวนฟอร์ดแบบเป็น rank ที่ สี่ นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น rank ที่เราจะเจอกับตัว Enhanced Enemy ง่ายมาก เพราะฉะนั้นหากใครที่แบบต้องการจะผ่านกันด้วยแบบจริงจังเลยนะ ก็แนะนำว่าให้ไปที่วิจัยแวนฟอร์ดแบบ rank ที่ สี่ แล้วก็ทำการเปิดห้องวนกันไปเรื่อยๆ ก็สามารถผ่านงานตัวเนี้ยได้ไม่ยากกันเลยนะครับ ของรางวัลก็คือจะเป็น เก้าพัน Seasonal Point แล้วก็ หมื่นห้าพัน อี เอ็กซ์ พี แล้วก็จากนั้นก็จะมีงานที่ สี่ มาด้วยนะครับ ซึ่งงานที่ สี่ เนี่ยก็คือจะเป็นงานตัวนี้ ก็จะเป็นงานที่มีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปกำจัดตัว Dead Enemy ที่มีการติดสัญลักษณ์ของกิจกรรมทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งนี้ก็ไม่จำกัดพื้นที่เหมือนกันนะ คือขอแค่เป็น Dead Enemy ที่มีการติดสัญลักษณ์ก็พอแล้วทั้งหมด ห้า ตัว แล้วก็ของรางวัลก็คือจะเป็น หมื่นสองพัน Seasonal Point แล้วก็ สองหมื่น อี เอ็กซ์ พี นะครับ และเมื่อทำงานที่ สี่ เสร็จปุ๊บ มันก็จะวนกลับไปที่งานตัวแรกนั่นเองนะครับ คือมันจะเป็นงาน Infinity ที่เราสามารถทำวนกันได้เรื่อยๆ แล้วก็สามารถรับแต้มกับตัว อี เอ็กซ์ พี เนี่ยซ้ำกันได้เรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นงานที่เป็นส่วนของตัว Limited แล้วก็ถัดมา ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ Daily กับ Weekly กันบ้างนะครับ ก็เริ่มจาก Daily ที่เป็นงานรายวันก่อนกันละกัน ก็สำหรับตัว Daily นะครับ ก็จะมีงานกิจกรรมอยู่ สอง ตัวนี้ ก็เริ่มจากงานอันแรก ก็จะเป็นงานที่ให้เราไปผ่าน Limited Quest ของกิจกรรมในครั้งนี้ทั้งหมด หนึ่ง ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ว่าก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยตรงที่เราต้องไม่มีการตายเลย แล้วก็ต้องกำจัด monster ตั้งแต่ สามสิบ ตัวขึ้นไปด้วยนะครับ ที่จะสามารถผ่านเงื่อนไขของงานตัวนี้กันได้ แล้วก็ของรางวัลก็คือจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย Seasonal Point แล้วก็ สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี นอกจากนี้ยังได้รับตัวบัตรใบนี้มาด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวบัตร Spring ยี่สิบ T Special Scratch Ticket ก็คือบัตรที่เราสามารถใช้ในการเปิดตู้ Special Scratch ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นงานรายวันที่เราสามารถได้รับวันละใบกันอยู่เรื่อยๆเลยนะ แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คือจะเป็นงานที่มันจะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คืออย่างเช่นกำจัด monster ของกิจกรรมบ้าง ทำลายตัวกล่องคอนเทนเนอร์สีเขียวบ้าง หรือไม่ก็อันเนี้ยก็คือจะให้เรากำจัด monster ประเภทอารูทัสก็คือ monster ประเภทอัลเตอร์ที่มีการติดสัญลักษณ์ symbol ทั้งหมด สามสิบ ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งเงื่อนไขของอันที่สองเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะ ส่วนของรางวัลก็คือจะเป็น ห หนึ่งพันห้าร้อย Seasonal Point แล้วก็ สามหมื่น อี เอ็กซ์ พี นะครับอันนี้คือส่วนของงาน Daily ที่เราสามารถทำได้ทุกวันเลย แล้วก็ถัดมาจะเป็นส่วนของ Weekly หรือก็คืองานรายสัปดาห์ ซึ่งงานรายสัปดาห์นะครับก็จะมีอยู่ สอง ตัวเหมือนกันก็คือจะเป็น สอง งานนี้ เริ่มจากอันแรกก็จะเป็นงานที่ให้เราผ่านตัว Daily Task ทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ หรือก็คือเป็นงานรายวันนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าเราสามารถผ่านงานรายวันทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด สิบ อันก็ถือว่าเป็นการผ่านงานส่วนของ Weekly อันนี้กันแล้วนะครับ แล้วก็ของรางวัล สำหรับตัวของรางวัลของงานตัวนี้นะครับก็จะเป็น ห้าพัน Seasonal Point แล้วก็ หนึ่งแสน อี เอ็กซ์ พี กันเลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นงานที่มีเงื่อนไขที่ว่าให้เราทำการตีบวกตัวอาวุธซีรีส์โทรันคูลุนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นซีรีส์ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นตัวอาวุธแปดดาวเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยขอแค่ตีบวกมาสักหนึ่งครั้งก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น ห้าพัน Seasonal Point แล้วก็ หนึ่งแสน อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันเลยนะครับ อ่ะนี่คือส่วนของตัวงาน Daily Weekly แล้วก็ Limited นั่นเองนะครับ ก็คืองาน Limited เนี่ยจะมีงานแค่ตัวเดียวแล้วก็แบบยิงยาวไปทั้งหมดอ่าสามงานรวมกันเป็นสี่งาน แล้วก็จะมีงานวนลูปแล้วก็ตัว Daily ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจะเป็นงานอันแรกที่เราสามารถทำได้ทุกวันเงื่อนไขเหมือนเดิม แล้วก็ยังได้รับตัวบัตรที่เราสามารถใช้ในการสุ่มกาชากันได้ด้วยนะครับ ส่วน Weekly ก็คิดว่าเดี๋ยวในสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขไปบ้าง ซึ่งจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามอัปเดตกันต่อไปได้เลยนะครับ
お疲れ様です。
ต่อไปก็มาดูส่วนของร้านค้ากิจกรรมกันบ้างนะครับ ก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ชังดี้แล้วก็เริ่มที่หัวข้อแรกกันได้เลยนะครับ ก็คือหัวข้อที่จะเป็นการนำตัวแต้ม Seasonal Point มาทำการแลกของนั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นอาของที่มีให้แลกในช่วงครึ่งแรกของตัวกิจกรรมสปริงในครั้งนี้นะครับ เปิดมาก็คือจะเป็นส่วนของตัวบัตร Special Scratch ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ได้รับจากการที่ทำตัว Daily แล้วก็ยังมีการให้เราทำการแลกเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นแบบราคา หนึ่งพัน กับราคา ห้าพัน ที่สามารถแลกได้อย่างละทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ ถัดมาก็คือจะเป็นส่วนของ Accessory ซึ่งก็จะเป็น Accessory แว่นตารูปหัวใจอันนี้ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของท่า motion ซึ่งท่า motion เนี่ยก็คือ motion ท่ากดและปี้ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้แหละครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสี B ก็คือจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Accessory กับตัวท่า motion ซึ่ง Accessory เนี่ยจะเป็นราคา ห้าพัน และได้สองครั้ง motion ก็ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน และได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัวแต้ม Star Gem ก็คือแต้ม เอส จี ก็จะเป็น ยี่สิบ เอส จี นะครับที่สามารถได้ได้ทั้งหมด ห้า ครั้งราคา ห้าร้อย แล้วก็บัตร Special Scratch แบบ ticket แบบตามปกติเนี่ยแบบราคา ห้าร้อย แล้วก็ได้ทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกัน แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวอาวุธของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็คือตัวอาวุธซีรีส์โทรันคูลูซึ่งอันนี้จะมีการบวก สี่สิบ มาให้ แล้วก็มีการตีอเมนพื้นฐานมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเป็นอเมนที่จัดว่าเพิ่มพลังได้เยอะเหมือนกันนะ ไม่ต้องทำอะไรเนี่ย ก็มีการเพิ่มพลังโจมตีให้ถึง เจ็ดจุด เก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีตัว augment ของตัวกิจกรรมกันด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันจะติดมากับตัว World Series นี้ทุกตัวกันเลยนะครับ ที่จะสามารถเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มอัตรา critical แล้วก็ลด damage ของศัตรูที่แบบมีการติดสลักของตัวกิจกรรมนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะคือแบบมีครบทั่วอาวุธเลยนะ ตั้งแต่ class Hunter ไล่ไปถึงตัว class Wager กันเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัวชุดเกราะซึ่งก็เป็นชุดเกราะที่อ่ามันจะเป็นช่วงอ่าเลเวลสิบเลเวลยี่สิบสี่แล้วก็เลเวลหกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังเป็นชุดเกราะที่ให้ augment ค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะ คือมันจะมีการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยแบบว่าอันแรกนะครับอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็ สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็เป็น สิบสามจุดสี่ ซึ่งเนี่ยมันเป็น augment ที่เหมือนกัน แต่ว่ามันรวมกับตัว status ของตัวชุดเกราะกันด้วย ซึ่งใครที่แบบเพื่อเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับ ก็สามารถนำตัวชุดเกราะของกิจกรรมอันนี้ไปใช้งานแทนก่อนยาวๆกันได้เลยนะครับ อันก็เป็นชุดเกราะที่มีราคา แปดพัน หนึ่งหมื่น แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ได้อย่างแรกทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของตัวแร่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแร่ Monotite Dolomite Tetra อะไรนะอ่า Trinite มี Tetrazite Pendorite Hextite Photon Chunk Photon Quartz Blissadium Infernium ก็มีด้วยเช่นกันนะครับ ราคากับจำนวนแร่ก็ตามนี้ถัดมาก็คือจะเป็นส่วนของ Augment ก็จะมีตั้งแต่ตัว Power Shoot Tech หรือก็คือ Might Precision แล้วก็ Tech นั่นเองนะครับ แล้วก็ในครั้งเนี้ยมันจะแบบเป็นขั้นที่ สี่ กันแล้วนะ แล้วก็จะมีตัว Arm หรือก็คือตัว Deftness จะมี Ability ขั้นที่ สี่ หรือก็คือ Mastery ขั้นที่ สี่ นะครับ อันนี้ราคาแพงนิดนึงนะ ราคา หมื่น แล้วก็จำกัดการแลกแค่ สิบ ครั้งเท่านั้น แล้วก็จะมีตัว Augment Triple มีกิกัสแบบเป็นขั้นที่ สี่ จะมีหลอดโซทั้ง สาม สายแบบขั้นที่ สี่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว Death Keeper ขั้นที่ สี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นส่วนของตัว Alpha Lector ที่ราคา สามร้อย ได้ทั้งหมด สองร้อย ครั้ง แล้วก็จะมีตัว R N บวก Augment เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งหมด สี่ อันด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมทั้งหมดที่มีในราคาในช่วงครึ่งแรก และอันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น Engineer ที่เราสามารถแลกแบบได้แบบไม่มีจำกัดกันเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งของทั้งหมดเนี่ยรวมกันนะ ต้องการแต้มทั้งหมด หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย แต้มนะครับ เรียกได้ว่าแค่ครึ่งแรกเนี่ยก็เกือบเกือบจะ สอง ล้านกันอยู่แล้วนะ ซึ่งความจริงถ้าหากว่าเราไม่แลกตัวอาวุธนะครับ เราก็สามารถลดราคาของได้ อ่าอย่างเช่น เอาอาวุธออกไปให้หมด เอาอาวุธออกไปให้หมดแบบนี้ ก็แล้วก็เอาชุดเกราะด้วยกันละกันเนอะชุดเกราะเผื่อใครไม่ได้แบบว่ามีของดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเหลือประมาณสักหนึ่งล้านสามแสนกว่าๆซึ่งนี่ก็จะเป็นราคาที่แลกของทั้งหมดแต่ไม่เอาตัวอาวุธกับชุดเกราะนะครับ แต่ถ้าหากใครที่ไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะ ต้องการแลกของเฉพาะของกิจกรรมเท่านั้นก็คือแลกแค่ส่วนของอันบนอันนี้กันได้นะครับ ก็คือจะมีแค่เรื่องเกี่ยวกับตัว accessory กับตัวท่า motion ก็รวมกันเนี่ยราคาแค่ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตราคาอีกทีหนึ่งในช่วงครึ่งหลังกันด้วยนะครับอ่ะนี่คือส่วนของตัวราคาของกิจกรรมสปริง สองพันยี่สิบสาม ในช่วงครึ่งแรก แล้วก็ทีนี้มันจะมีอีกหัวข้อหนึ่งเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นหัวข้อ Item Recycle ซึ่งอันนี้นะครับอ่ามันจะมีการให้เราแลกตัวไอเทมที่มีชื่อว่า Spring ยี่สิบ ที S Point บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นไอเทมที่เพิ่ม boost เรื่องของตัวแต้มจากตัว monster กิจกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเป็นเวลา หกสิบ นาทีหรือก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นตัว boost ที่ตามปกติก็อยู่ในตัวร้านค้ารีไซเคิลกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรามาดูที่หน้าเมนู หน้าเมนูมาที่ shop แล้วก็เลือกเป็นไอเทมรีไซเคิลซึ่งไอเทมตัวเนี้ยก็มีการขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็การแลกเนี่ยก็ยังเหมือนกันด้วยนะ ก็คือจะเป็นการใช้ตัวไอเทม เอ ซี Scratch หรือเป็น เอส จี Scratch ทั้งหมด ห้า อันในการแลก ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาหยิบมาใส่ในตัวร้านค้าของตัว เอ็น พี ซี ด้วยเผื่อสำหรับคนที่ไม่ได้มาเช็คในส่วนของตัวร้านค้ารีไซเคิลนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่แบบต้องการจะฟาร์มแต้มเนี่ยก็เป็นไอเทมตัว boost ที่น่าสนใจเหมือนกัน ซึ่งสามารถได้รับแต้มเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกันนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Title หรือก็คือฉายาเป็น Achievement ของตัวเกมนี้นั่นเองนะครับ อ่าเราก็ทำการเปิดหน้าเมนูตัว Title ขึ้นมา แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อล่างสุดที่เป็นหัวข้อ Limited แล้วก็สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ มันจะมีส่วนของตัว Achievement เนี่ยอยู่ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน ก็คือจะเป็นส่วนของตัวแต้ม Seasonal Point ที่จะให้เก็บแต้ม สามแสน แต้มเหมือนเดิมกันเลยนะครับ ก็คือขอแค่ทำการเก็บรวบรวมตัวแต้ม Seasonal Point ของกิจกรรมในครั้งนี้ครบ สามแสน แต้ม ก็จะได้รับทั้งตัวชื่อฉายา แต้ม Star Gem อีก ห้า Star Gem แล้วก็ยังได้รับตัว camo ของตัวอาวุธกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็น camo ที่สามารถพรางได้ทุกอาวุธกันเลยนะ แต่ว่าจะยกเว้นตัวอาวุธการ slash หรือการเบรดนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Mischief Symbol อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันจะมี Mischief Symbol ของตัวกิจกรรมในครั้งนี้กันด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปสำรวจ Mischief Symbol นะครับ อย่างน้อยๆทั้งหมด แปด จุดด้วยกันก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขตัวนี้ ซึ่งตำแหน่งของตัว Mischief Symbol นะครับก็จะเป็นตามนี้เลย ก็จะเป็นตำแหน่งที่ผมได้มีการ mark ping สีแดงอันนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งเท่าที่ไปลองเช็คมานะ มันจะอยู่ในพื้นที่สำรวจเท่านั้น แล้วก็จะอยู่แค่ตำแหน่งเดียวต่อพื้นที่นะครับอ่ะอย่างเช่นฝั่งของแอเรียเนี่ย ตรงกลางก็คือจะอยู่ตรงนี้ ทางทิศเหนือก็อยู่ด้านบนขวา ทางทิศตะวันตกจะอยู่ที่ด้านด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ทางทิศใต้ก็อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ตรงบริเวณทะเลสาบฮารูฟีเนี่ยก็อยู่ที่ตรงด้านบนขวาตรงนี้นะครับ อันนี้คือฝั่งของแอริโอนะ ถัดมาก็คือจะเป็นฝั่งของรีเทมเขตทะเลทราย ทางทิศตะวันตกนะครับจะอยู่ที่ทางด้านล่างซ้ายตรงนี้ก็คือว้ามาที่เสาแล้วก็กระโดดขึ้นอาภูเขาไปเรื่อยๆก็จะเจอกับตัว Mischief Symbol นะครับ แล้วก็ถัดมาทางเหนือก็จะเป็นด้านข้างใต้ mark ตรงนี้ ถ้าหากเป็นตรงกลางก็อยู่ที่ด้านล่างอาถัดจากอาโอเอซิสมาใกล้ๆอาอยู่ระหว่างโอเอซิสกับตัวเมืองนั่นเองนะครับ แล้วก็ทางทิศใต้ก็อยู่ที่ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ คืออยู่ออกทะเลไปเลยนะ แล้วก็ทางด้านล่างขวาก็คือจะอยู่ที่ตรงบริเวณด้านบนอ่าตรงอะไรนะด้านบนที่แบบเป็นทางเข้าก่อนที่จะลงไปที่ตรงบริเวณอามากุอาโดนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นฝั่งของเขตหิมะกันบ้างสำหรับของฝั่งเขตหิมะนะครับ ทางทิศใต้ก็คือจะอยู่ที่อ่าอะไรระหว่างถ้ำสองอันที่เราจะมุ่งหน้าไปยังตรงบริเวณแคมป์นั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ แล้วก็ทางทิศตะวันตกก็จะเป็นด้านล่างซ้าย ทิศเหนือก็อยู่ที่ใกล้ๆกับตัวเสานิวเคลียร์ดีไวกันเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็อยู่ที่ใกล้ๆกับแม่น้ำตรงนี้ แล้วก็คราวนี้เนี่ยแม้แต่บริเวณหุบเขาเลโยโกรสก็มีด้วยเช่นกันนะครับ จะอยู่ที่ทางด้านบนสุดกันเลยนะ ซึ่งก็สามารถไปทำการสำรวจกันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นฝั่งของสุเทีย ฝั่งของสุเทียนะครับ อันนึงก็คือจะอยู่ที่ตรงโซนด้านนอกใกล้ๆกับตรงเท้าหน้า tower ทางข้างล่างใต้ดินไดเซนแพนก็อยู่ใกล้ๆกับตัวเสานิวเคลียร์ดีไวอยู่ตรงบริเวณชั้นบนชั้นที่สามนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณด้านนอก Mediola Outer Area สอง ก็คือจะอยู่ที่ด้านบนของตัวเสานิวเคลียร์ดีไวตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายทางเขตหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ที่ตรงบริเวณยอดเขากันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่งของ Mischief Symbol ทั้งหมดของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งก็จะอยู่แค่ในพื้นที่สำรวจแล้วก็เป็นแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเนี่ยขอแค่ไปเลือกสำรวจมาสักแปดที่ก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขของตัวฉายาตัวนี้กันแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับตัวของรางวัลไหนดูซิสำหรับตัวของรางวัลนะครับก็คือจะเป็นอ่าเรื่องของตัวฉายา แล้วก็ได้รับตัวแต้ม Star Gem มาอีก ห้า เอส จี ด้วยกันนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตู้กาชากันบ้างนะครับ แล้วก็เปิดหน้าเมนูขึ้นมา มาที่หัวข้อ shop แล้วก็หัวข้อตู้ scratch แล้วก็ลงมาข้างล่างก็เลยเจอกับตัวตู้ของกิจกรรมกันแล้วนะครับ กับตัวตู้ Spring ยี่สิบ T Special Scratch ก็จะเป็นตู้กาชาที่เราสามารถใช้งานตัวบัตรที่ได้รับจากทั้ง R Daily จากการได้ในตัวร้านค้า หรือว่า drop จากใน Limited Quest มาทำการสุ่มกันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งหนึ่งใบเนี่ยสามารถสุ่มได้หนึ่งครั้งนะ แล้วก็ของในตัวตู้กาชาตู้นี้ก็จะมีตั้งแต่ทั้งเรื่องของ camo พรางอาวุธเอ่ยเรื่องเกี่ยวกับแผ่นเพลง เรื่องของตัวชุด accessory ท่า motion เรื่องของที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างมาร์กเรื่องของสแตม blah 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 ซึ่งอันนี้ก็เป็นของที่สามารถมาทำการเช็คแล้วก็ดูเรื่องของตัวไอเทมกันได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำการสุ่มกาชาของตู้นี้ครบทุกๆ สี่สิบ ครั้ง เราจะได้รับบัตรการันตีมานะครับ ก็คือจะเป็นตัวบัตร Spring ยี่สิบ T Special Select Ticket อันนี้คือเป็นบัตร Select ที่เราสามารถทำการเลือกของได้เลย หนึ่ง ชิ้นจากตัวตู้กาชาตู้นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าใครที่สุ่มครบทุก สี่สิบ ครั้งเนี่ยก็ลืมใช้งานแบบนี้ด้วยกันละกันนะ ซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยก็ขอแค่ถือไว้กับตัว แล้วก็กดที่ปุ่มข้างล่างตรงนี้ ก็จะสามารถทำการเลือกของได้เลย หนึ่ง ชิ้น โดยการเสียบัตรไป หนึ่ง ใบนั่นเองนะครับ อ่านี่คือส่วนของตัวตู้กาชาที่เราสามารถเก็บรวบรวมบัตรเนี่ยมาทำการสุ่มกันได้นะครับ แล้วก็ตัวตู้อันนี้จะอยู่จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งที่บอกไว้ก่อนว่าตัวกิจกรรมอันนี้เนี่ยมันจะจบในวันที่ ห้า นะ คือไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวบรรยากาศธีมต่างๆ เอ่ยเรื่องเกี่ยวกับตัวงานเนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่ ห้า เมษา แต่ว่าทั้งตัวร้านค้าของกิจกรรมเอ่ยหรือว่าจะเป็นตัวตุ๊กตาตู้นี้ มันจะอยู่ต่อไปอีก หนึ่ง สัปดาห์ หมายความว่าสำหรับคนที่เพิ่งรู้ตัวว่าเออยังไม่ได้มีการได้แต้มจนครบ หรือว่ายังมีบัตรสุ่มกาชาอะไรอยู่เนี่ย มันจะมีเวลาให้เราอาทำการสุ่มต่อได้อีก หนึ่ง อาทิตย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมทำการเช็คในเรื่องของเวลากันด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเทคนิคในการฟาร์มแต้มเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการฟาร์มแต้มเป็นอย่างเดียวแบบเป็นหลักไปเลยนะผมจะแนะนำว่าให้ไปฟาร์มที่โซนต่อสู้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตรงนี้ สำหรับโซนต่อสู้นะครับก็คือจะเป็นอาจากที่ไหนก็ได้แหละแต่ก็แนะนำว่าให้แบบเป็น rank ที่หนึ่งกันละกันนะครับก็คือจะเป็น rank ที่ monster จะเลเวลน้อย แล้วเรากำจัดได้ง่ายมากๆ แล้วก็สำหรับสถานที่แนะนำเนี่ยก็คือจะเป็นตรงนี้ก็คือเป็นริเทมูเอโรโนซาเป็นโซนต่อสู้ของฝั่งเขตทะเลทรายนั่นเองนะครับซึ่งที่เนี่ยมันจะเป็นสถานที่ค่อนข้างจะเล็กและ monster ก็ตายง่ายเพราะฉะนั้นก็จะเป็นจุดที่มากำจัด monster ได้แบบง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือให้ดูตัว Legend Mark กันด้วยนะครับว่ามันตื่นอยู่หรือเปล่า คือเรื่องเกี่ยวกับ Legend Mark ของแต่ละภูมิภาคนะครับ มันจะมี buff เพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็น buff ที่จะเพิ่มโอกาสการเจอ monster season เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ตัว หมายความว่าถ้าหาก mark ทุกตัวตื่นเนี่ย ก็คือจะรวมกันเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัว Legend Mark ของฝั่งเขตทะเลทรายมันมีการตื่นครบทั้งหมดเลยหมายความว่าตอนนี้มีการบวก boost เต็มที่ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเวลาที่เหมาะกับการฟาร์มมาก แล้วก็ถ้าหากว่ามีการตื่นอย่างเงี้ยครบทั้งหมดเลยนะ ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ทำการกดในเรื่องของตัว boost กันด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นไอเทมตัวนี้ ซึ่งเป็นไอเทมที่จะเป็นการเพิ่มแต้มเพิ่มขึ้นไปอีก สอง เท่าตัว เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเนี่ยผมไปทำการลองมาตอนที่ mark ตื่นครบแล้วนะ ก็ทำการวิ่งฟาร์มไปเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือระยะเวลาของตัว boost ตัวนี้ ซึ่งก็ได้แต้มมาเกือบเกือบจะ ห้าแสน แต้มใน หนึ่ง ชั่วโมงกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นว่าใครที่มีเพื่อนเห็นว่าแบบว่าเออ mark ทุกตัวเนี่ยมันกำลังตื่นอยู่นะ ก็เรียกเพื่อนมาช่วยทำการฟาร์ม แล้วก็เข้าตี้แล้วก็กดเรื่องของตัว boost กันไปกันแล้วกันนะครับ ซึ่งนี้ก็สามารถไปทำฟาร์มกันได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการเน้นในเรื่องของตัวแต้ม ซึ่งสำหรับใครที่เรื่องของตัวแต้มเนี่ยไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่ากิจกรรมก็มียาวถึง สี่ สัปดาห์ก็ค่อยเก็บกันไปก็ได้ แต่ต้องการเรื่องของตัวบัตรมาทำการสุ่มตัวตู้กาชาเนี่ยก็คือให้ไปลงที่ตัว Limited Quest กันละกันนะครับ ซึ่งตัว Limited Quest ของกิจกรรมในรอบนี้เนี่ยถ้าเป็น rank สูงสุด rank ห้า มันจะได้รอบละประมาณสัก หนึ่งหมื่น เกือบเกือบจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จัดว่าเป็นแต้มที่ไม่ได้น้อยนะ แล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นรับทั้งของรางวัลต่างๆ ทั้งหลอด augment ขั้นที่สี่เอ่ย เรื่องเกี่ยวกับตัวบัตรของตัวตู้กาชาเนี่ย ก็สามารถมาหาจากตัว quest นี้กันได้ ซึ่งก็เป็นอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการทั้งแต้มแล้วก็ทั้งตัวบัตรกาชานั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าในเรื่องของตัวแต้มนะ แนะนำว่าเป็นโซนต่อสู้แล้วก็ดูจังหวะที่ mark เนี่ยมีการตื่นอยู่นะครับ เออ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องของ Legend Mark นะครับมันจะแยกไปตามแต่ละภูมิภาคนะ คืออย่างเช่นถ้าหากว่าเขตทะเลทรายตอนเนี้ยมีการตื่นครบ สาม ตัวเลย buff พวกมันไม่ได้ไปส่งผลต่อเขตอื่นนะครับ คือมันจะแยกไปตามแต่ละเขตแต่ละภูมิภาคเลยว่าอ่ะ mark ตัวเนี้ยส่งผลต่อภูมิภาคนี้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมตรวจสอบเรื่องของ mark ตามแต่ละทวีปด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวข้อมูลของตัวกิจกรรมในครั้งนี้ ส่วนตัว Limited Quest นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกไปทำไปอีกคลิปหนึ่งก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน